มาดูพริกที่รอดตายจาก greenhouse ปีที่แล้วทิ้งไว้ที่ greenhouse กำลังแตกยอดนะคะ มองเห็นไหม อุ้ยกล้อง จะให้ออกทางนี้สิเห็นไหมคะ แตกอย่างนี้ก็กำลังโผล่มาเยอะไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะว่าเราจะได้กินไหม เราทิ้งไว้แบบไม่เก็บใบไม่เก็บเม็ดออกเลยนะคะ ทิ้งไว้แล้วก็ซ้อนกระถาง เวลารดน้ำก็คือรดกระถางล่าง แล้วก็ช่วงที่หนาวจะจัดเดือน January February จะไม่รดน้ำเลยคือปล่อยให้เขาดูดเอาที่กระถางล่างเนาะ แล้วถั่วเราก็ประมาณ10กว่าวัน ก็ไม่คิดว่าจะโตเร็วขนาดนี้ แล้วก็ยังเอาลงไม่ได้เนาะ อากาศหนาวติด1 2 3 องศาอยู่ช่วงนี้ แต่ว่าเราจะกลับไทยอาทิตย์หน้า เราก็จะเอาลงแล้ว ไม่รอดเราก็ค่อยกลับมาปลูกใหม่ อันนี้ broad bean อันนี้ French bean นะ and this one is ถั่วจำไม่ได้อะที่ยาวๆ ฝักใหญ่ๆ ฝักกินอ่อนๆ อร่อยนะสลัดเรา งาม
Do I look too grey? Do I look too grey?
Yes, you are, honey.
<laughs> Too grey.
Look very handsome.
Well, I can. I'm just going like that.
So you gotta go now. Okay, be careful.
Surgery. Won't be long.
Okay. My darling gone to work.